ประเทศไทยของเรามีของดีที่สุดอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนนั่นก็คือสมุนไพรไทย และที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรามีตำรับยาแผนไทยมากมายอยู่ใน คัมภีร์ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์หลายคัมภีร์เลยนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะส่งเสริมสนับสนุนอย่างจริงจัง เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของประชาชน เราวางแผนบริหารจัดการดีๆเนี่ยนะคะ จะทำให้ประเทศไทยของเรากลายเป็นเมืองสมุนไพรได้ และเราสามารถที่จะเป็นคลังยาสมุนไพรที่สำคัญของโลกได้ด้วย จะส่งเสริมทั้งสุขภาพของประชาชน ให้มีความมั่นคงด้านสุขภาพ ลดอาการเจ็บป่วยต่างๆลง และที่สำคัญจะก่อให้เกิดอาชีพ เกิดรายได้ขึ้นมามากมายหลายจุดนะ แล้วก็จะสามารถกลายเป็นผู้ส่งออกตำรับยาแผนไทย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย เครื่องสำอาง เครื่องดื่มที่เกิดจากสมุนไพรไทยของเรา สิ่งเหล่านี้จะยกระดับเศรษฐกิจของชาติให้มั่งคั่งและประชาชนก็จะมั่งมีอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ สมุนไพรไทยของเรานะฮะ มันเป็นตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยมันมีตำรับที่ดีมากนะฮะ อย่างเช่นมาปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องโควิดเข้ามา ข้องเกี่ยว ก็คือตัวยาห้ารากนะฮะ แล้วก็จันทลีลา แต่สิ่งที่มันจะรวมอยู่ในกลุ่มของตำรับจริงๆเนี่ยมันจะมียาเก้าราก ที่โดยปกติเนี่ยสมุนไพรไทยของเราเนี่ยมันจะลืมหายไปแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ฟื้นฟู ทำให้สมุนไพรไทยของเราได้มีการเชิงประจักษ์ชัดเจน ต่อสาธารณชน ก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ได้ดีมากนะครับ
ก็ ในนามของเป็นนายแพทย์แผนไทยนะครับคมสันธีรานุรักษ์ผมเชื่อมั่นนะว่าถ้าสมุนไพรเราได้การใช้ในสถานการณ์โควิดนี้จะทำให้สถานการณ์โควิดเรา ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการปลูกสมุนไพรอย่าง ถูกต้องนะครับ มีการปลูกแบบอินทรีย์ทำให้สมุนไพรเรามีคุณภาพในการที่มันทำใช้ยาในตำรับต่างๆ ของแพทย์แผนไทยเรามีตำรับยามากมายนะฮะในการรักษาโรค NCD โรคมะเร็ง ก็สามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงยาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีโดยไม่ต้องเปลืองงบประมาณสูงนะฮะประหยัดงบประมาณชาติ แล้วก็โรงพยาบาลปัจจุบันก็จะไม่ล้น คนไข้เหมือนในขณะนี้ครับ
เ
การแพทย์แผนไทยนะครับ ที่นำมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยมีหลายหลายอย่าง ที่เห็นเด่นชัดที่น่าสนับสนุนมากที่สุดก็คือด้านเวชปฏิบัติ ซึ่งหมอจะต้องรักษาได้และให้คำแนะนำได้นะครับ ต้องนำหมอออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน สอนหรือแนะนำการดูแลสุขภาพ สอนแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อเสริมสร้างและป้องกันนะฮะและ ส่วนสมุนไพรก็คือในเชิงของทางด้านเศรษฐกิจหรือเศรษฐศาสตร์นะครับ การทำสมุนไพรเพื่อ ในเชิงพาณิชย์ทำได้ แต่ต้องได้รับ ความรู้ประชาชนที่จะซื้อสมุนไพรทานเอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำผมไม่เห็นด้วย อย่างน้อยต้องได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรรมไทย หรือแพทย์เวชกรรมไทยเป็นหลัก จะได้ใช้ยาสมุนไพรอย่างปลอดภัยนะฮะแล้วก็ไม่ ใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับ
ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ผมเองผมก็ส่งเสริมและสนับสนุนนะครับ เรื่องของการแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาไทย และก็สมุนไพรมาโดยตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่าเราจะตั้งโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยนะครับ สกลนครหลวงปู่แฟบสุภัทโทนะครับ ตามธรรมนูญสุขภาพแห่งชาติเมื่อปี 48 นะครับ แล้วก็มี หลักสูตรการแพทย์แผนไทย และก็การแพทย์แผนไทยมหาบัณฑิตนะครับ แล้วตอนนี้เราจัดตั้งเรื่องโรงงานผลิตยา GMP PICS เพื่อรองรับนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยเอง เร่งศึกษาวิจัยนะครับ เรื่องของสมุนไพรไทยนะครับใน local enterprise ของกระทรวงอวนะครับ แล้วก็ได้รับงบประมาณมาพัฒนานะครับหลายตัวด้วยกันนะครับ แล้วสุดท้ายแล้ว ก็ส่งเสริมตำรับนะครับ ที่ใช้กัญชาทั้ง 16 ตำรับในคลินิกกัญชาของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใน 16 ตำรับนี้เราก็ส่งเสริมการปลูกสมุนไพรถึง 96 ชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยที่เอาหลักวิชาการการแพทย์แผนไทย แล้วก็ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามานะครับ ยกระดับการแพทย์แผนไทยสู่สากลครับ แล้วก็ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่เราจะผลักดัน SEP สู่ SDG นะครับ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายในเชิงสภามหาวิทยาลัยครับผม
อาจารย์เชื่อมั่นไหมคะว่าสมุนไพรไทยยาแผนไทยได้ดูแลสุขภาพของคนไทยได้อย่างแท้จริง
ผมเชื่อมั่นว่าดูแลทั้งสุขภาพคนไทยและสุขภาพคนทั่วโลกนะครับ เพราะว่า ยิ่งยุคโควิด -19 เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าหลาย ๆ อย่างเราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรไทย แล้วเราใช้สมุนไพรไทยเป็นอาหารเป็นยา นั้นผมเชื่อมั่นว่าตัวนี้คือเป็นตัวยกระดับเรื่องอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับ